วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูวิธีการสืบสวนหาข้อมูลหลักฐานต่างๆจากที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็วิธีการปฏิบัติตัวของพี่น้องประชาชนว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นแล้วเราไปเห็นเหตุการณ์เป็นคนแรกเนี่ยควรที่จะปฏิบัติตัวยังไงวันนี้เราจะพูดคุยกับพันตำรวจเอกดิเรก ธนานนท์นิวาสนะครับรองผู้บังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานหก เกี่ยวกับงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจแล้วก็ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเจสวัสดีคุณสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ท่านรองผู้บังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานหกเนี่ยได้แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ก่อนไหมคะท่าน
ครับครับก็ก็ผมชื่อพันตำรวจเอกดิเรกธนานนท์นิวาสนะครับตำแหน่งรองผู้บังคับการศูนย์พิสารหกนะครับซึ่งทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์นะครับก็ผมเพิ่งได้รับการแต่งตั้งนะครับให้เป็นรองผู้บังคับการเนี่ยเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ
ค่ะ
ครับ ก็
สำหรับงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจแล้วก็ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหกนี่คือบทบาทหน้าที่นี่คือยังไงฮะ
อืม
ครับของหน้าที่ของศูนย์พิสูจน์หลักฐานหกเนี่ยก็เป็นหน่วยงานหนึ่งระดับศูนย์นะครับของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
ค่ะ
สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเนี่ยก็เป็นหน่วยงานนะครับระดับกองบัญชาการนะครับมีท่าน
ค่ะ
พลตำรวจโทมนูเมฆหมอกนะครับเป็นผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานท่านปัจจุบันนะครับแล้วก็ท่านมีรองผู้บัญชาการสี่ท่านนะครับก็มีพลตำรวจตรีด็อกเตอร์ประสิทธิ์ธรรมดีนะครับเป็นรองผู้บัญชาการท่านที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีพลตำรวจตรี เสน่ห์อรุณพันธ์นะครับเป็นรองผู้บัญชาการท่านที่สองทำหน้าที่ดูแลงานทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับแล้วก็มีท่านพลตำรวจตรีสมพลนะครับอัครเดโชชัยท่านดูแลศูนย์พิสูจน์หลักฐานหกโดยตรงนะครับแล้วก็มีท่านพลตำรวจตรีรัชดากรยิ่งยงนะครับ
ค่ะ
ส่วนระดับ รองลงมาก็มีพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสดำรงท่านเป็นผู้บังคับการหน่วยการนะครับ ในสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเนี่ยเราทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวนในแง่ของงาน
ค่ะ
นิติวิทยาศาสตร์นะครับงานนิติวิทยาศาสตร์ก็เช่น
อืม
การตรวจสถานที่เหตุนะครับการ ตรวจพิสูจน์วัตถุพยานในห้องปฏิบัติการเช่นการตรวจเอกสารตรวจอาวุธปืนลายนิ้วมือนะครับเส้นผมเส้นขน
อืม
ดี เอ็น เอ
ค่ะ
แม้กระทั่งอาชญากรรมคอมพิวเตอร์นะครับ
อืม
แล้วก็เราก็จะมีงานทะเบียนประวัติอาชญากรซึ่งตอนนี้นะครับประชาชนก็คงที่กำลังทำใบขับขี่นะครับทำ ทะเบียนประวัติหางานอะไรต่างๆก็ต้องมาพิมพ์มือที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจซึ่งเรามีศูนย์ทั้งหมดสิบศูนย์
อืม ค่ะ
นะครับ อย่างของศูนย์พิสูจน์หลักฐานหกเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในสิบศูนย์ที่อยู่ในส่วนภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
ก็ดูแลงานนิติเวชศาสตร์และงานทะเบียนประวัติอาชญากรเนี่ยในเก้าจังหวัดของภาคเหนือตอนล่างนะครับมีที่ตั้งที่พิษณุโลกพิษณุโลกนะครับ
แล้วศูนย์นี้ตั้ง ค่ะ
ศูนย์ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งสามสามหมู่สี่ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในศูนย์ราชการนะครับ
อืม
คืออาคารนี้เลยใช่ไหมฮะที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับ
ครับอาคารที่เห็นนะครับเป็นอาคารขนาดใหญ่เลยตอนนี้อาคารเราค่อนข้างพร้อมแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าเรายังขาดเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่ทันสมัยแล้วก็บุคลากรที่ต้องจบทางด้านวิทยาศาสตร์มานะครับ
อื
ก็คือศูนย์แบบนี้เนี่ยทั่วทั้งประเทศเนี่ยจะมีอยู่แค่สิบที่
ม มีอยู่สิบศูนย์
มีมีสิบที่ครับ
เท่านั้น
ในใน
ในเขตภาคเหนือนี่มีจังหวัดไหนบ้าง
ภาคเหนือนี่มี ภาคเหนือเนี่ยเราจะมีสองศูนย์คือศูนย์ห้าที่ลำปางและศูนย์หกที่พิษณุโลก
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ส่วนภาคต่างๆก็จะมีเช่นทางภาคกลางนี่ก็จะมีศูนย์หนึ่งที่ปทุมธานีศูนย์สองที่ชลบุรีนะครับมีศูนย์เจ็ดที่นครปฐมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีศูนย์สามที่จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์สี่ที่ขอนแก่นนะครับทางภาคใต้ก็จะมีศูนย์แปดที่สุราษฎร์ธานีศูนย์เก้าที่สงขลาแล้วก็ศูนย์สิบเนี่ยเป็นศูนย์ที่สำคัญมากนะครับมีท่าน
อืม ค่ะ ค่ะ
พลตำรวจตรีปรีดีพงษ์เศรษฐสรรนะครับท่านดูแลศูนย์ทหารสิบซึ่งก็ไปตรงกับพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา
อือฮึ ค่ะ
อืม
ซึ่งศูนย์ทหารสิบเนี่ยเป็นศูนย์ที่มี ความก้าวหน้าทางด้านวิทยาการมากนะครับ
อืม
มีงานเนี่ยเท่าเทียมกับต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้พอท่านพลตำรวจตรีปรีดีพงษ์เศรษฐสรรไปเป็นผู้บังคับการเนี่ยก็สามารถทำให้งานนิติวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าแล้วก็สามารถจับกุมคนร้ายได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีระบบฟิสคือระบบฐานข้อมูล
อ๋อ ค่ะ
เช่นสมมติเราเจอปลอกกระสุนหัวกระสุนในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยหรือ ดี เอ็น เอ ในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงไปได้ว่าปลอกกระสุนหัวกระสุนเนี่ยเคยไปกระทำความผิดในพื้นที่ไหนมั่งนะครับ
อืม
ซึ่งเช่นว่าเคยไปยิงคนที่อำเภอไหน มาทั้งหมดกี่ครั้งนะครับซึ่งอีกอีกอีกหน่อยนะครับทางศูนย์พัฒนาหกก็พยายามจะพัฒนาให้ได้เท่ากับศูนย์สิบครับ
ค่ะแล้วใน
โอ้โห
ครับ
ปัจจุบันนะคะในศูนย์พิสูจน์หลักฐานหกเนี่ยคดีต่างๆที่เข้ามาให้ทางศูนย์เนี่ยได้วิเคราะห์เนี่ยส่วนมากจะเป็นคดีในรูปแบบไหนกันท่าน
ครับ ครับต้องขอเรียนให้ให้คุณอ้อมทราบนิดนึงนะครับก็ศูนย์พัฒนาหกเนี่ยเป็นหน่วยงานภูมิภาคระดับศูนย์
อืม
หัวหน้าเนี่ยก็เป็นระดับรองผู้บังคับการคือตัวตัวกับผมเองนะครับ
ค่ะ
ในในงานในศูนย์เนี่ยก็จะจะยังไม่เต็มรูปแบบเท่าที่อื่นก็มีแค่สี่กลุ่มงานคือกลุ่มงานตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับก็ทำหน้าที่ว่าเวลามีเหตุเกิดขึ้นเช่นลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์เพลิงไหม้รถชนนะครับหรือฆาตกรรมอะไรเงี้ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยออกไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ
อืม อืม
ไปทำการถ่ายภาพเก็บวัตถุพยานนะครับด้วย วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับมีการป้องกันสถานที่เกิดเหตุใส่ถุงมือถุงคลุมเท้านะครับมีการเก็บวัตถุพยานที่ต้องไม่มีการปนเปื้อนวัตถุพยานก็เราก็จะเก็บตามห่วงโซ่การครอบครองวัตถุพยานหรือ
ค่ะ อืม
Chain of Custody นะครับหรือ Chain of Evidence ซึ่งตอนนี้อีกหน่อยก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกที
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้วัตถุพยานเราเนี่ยมีความถูกต้อง
อือฮึ
ถ้าสมมติเราเก็บวัตถุพยานไม่ถูกต้องเช่นเอ่อเหมือนคดีของ โอ เจ ซิมสันอะไรเงี้ยจะมีการปนเปื้อนก็จะถูกฟ้องร้องหรือยกยกฟ้องในในตอนหลังได้นะครับเราก็จะมีกลุ่มงานนี้นะครับกลุ่มงานนี้เราก็จะมีกลุ่มงานย่อยๆลงมาในแปดจังหวัดของเรารวมเก้าจังหวัดก็ทำหน้าที่ตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับกลุ่มงานที่สองเป็นกลุ่มงานตรวจยาเสพติดนะครับก็ทำหน้าที่ตรวจพิสูจน์ยาเสพติดทุกประเภทนะฮะยาเสพติดทั้งห้าประเภทเนี่ยเราตรวจทั้งคุณภาพคือใช่ไม่ใช่กับตรวจปริมาณว่ามีปริมาณสารเสพติดเท่าไหร่เป็นการเพิ่มโทษให้กับผู้กระทำความผิด
ค่ะ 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 อืม
เรามีกลุ่มงานตรวจอาวุธปืนครับกลุ่มงานตรวจอาวุธปืนเนี่ยก็ทำหน้าที่ตรวจพิสูจน์อาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนตามพรบนะครับแล้วก็ตรวจว่าสมมุติเราเจอมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นเนี่ยมีหัวกระสุนปลอกกระสุนในสถานที่เกิดเหตุเนี่ย
อืม ค่ะ
เราสามารถตรวจพิสูจน์ได้ว่ายิงมาจากอาวุธปืนกระบอกไหนนะครับเคยทำมาผิดมาแล้วหรือไม่ซึ่งแนวทางพัฒนาเนี่ยอีกหน่อยเราจะ
อื ม
จัดซื้อเครื่องตรวจพิสูจน์หัวกระสุนปลอกกระสุนปืนอัตโนมัติหรือ ไอ บี ไอ เอส ซึ่งในต่างประเทศเขามีกันหมดแล้วนะครับกลุ่มงานที่สี่เนี่ยเราเป็นกลุ่มงานตรวจลายนิ้วมือแฝง
ค่ะ
กลุ่มงานนี้ก็สำคัญมากเพราะว่าในทุกคดีในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยคนร้ายก็ยังจะทิ้งลายนิ้วมือแฝงเอาไว้ซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องต้องอธิบายอีกทีหนึ่งพอ
อืม ค่ะ
เราเข้าไปตรวจสถานที่เหตุเนี่ยเก็บลายนิ้วมืออะไรในสถานที่เหตุผมยกตัวอย่างให้ให้ท่านผู้ชมฟังง่ายๆนะครับเช่นสมมุติว่ามีขโมยเข้าบ้านใครเนี่ย
ค่ะอือฮึ
นะครับ ขโมยเนี่ยก็จะหยิบจับสิ่งของงัดตู้งัดกระป๋องออมสินพอได้ทรัพย์สินไปก็หลบหนีไป ทางของเราเนี่ยก็คือกลุ่มงานตรวจสถานที่เหตุก็เข้าไปตรวจสถานที่เหตุโดยจะต้องมีความระมัดระวังต้องใส่ถุงมือไม่ไม่ไม่ไปจับเพิ่มเติมนะครับใส่ถุงคลุมเท้าไม่ให้มีรอยเท้าเพิ่มเติมเนี่ยพอเราเก็บวัตถุพยานได้เนี่ยอย่างเช่นลายนิ้วมือเนี่ยเราจะมาตรวจที่กลุ่มงานตรวจลายนิ้วมือแฝงโดยอันแรกสุดเลยเราจะต้องคัดคนที่เกี่ยวข้องเช่นเจ้าของบ้านต้องมีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
นะครับหรือใครที่เข้าไปสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่มูลนิธิญาติพี่น้องเนี่ยต้องคัดออกมาก่อนจากนั้นเราจะใช้ระบบ เอ เอฟ ไอ เอส Automatic Fingerprint Identification เนี่ยซึ่งมีลายนิ้วมือของคนที่เคยทำผิดมาแล้วเนี่ยสิบล้านคน
อื
ทั่วประเทศเลย
ครับ
ม
เพราะนั้นพอเราเอาลายนิ้วมือเขาเรียก latent fingerprint หรือลายมือแฝงเข้าไปตรวจเนี่ยถ้าสมมุติว่าตรงกับคนที่เคยทำผิดมาก่อนเนี่ยเครื่องก็จะบอกมา
คัดกรองมาให้
คัดกรองมาให้เราสิบสิบรายการ
ว่าเป็นรอยนิ้วมือของใครนะฮะ
อือ
ใช่ครับ
ครับ
ฮึ
ก็จะเลือกให้เราสิบรายการก่อนอาจจะไม่ตรงทีเดียวแล้วเจ้าหน้าที่มาคัดอีกทีหนึ่งเราก็จะได้รายชื่อคนร้ายเราก็แจ้งให้ตำรวจท้องที่พนักงานสอบสวนเนี่ย นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปจับเขาหรือออกหมายจับนะครับก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการคลี่คลายคดีได้ได้เยอะมากๆเลย
อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ย งานการทำงานของกลุ่มงานตรวจลายมือแฝงเนี่ยเรามี terminal อยู่ที่ศูนย์ฐานหก
ค่ะ
แล้วเวลาเราได้ลายมือเราก็ไปตรวจกับกองทะเบียนอาชญากรที่กรุงเทพ
อืม
ใช้วิธีนั้นครับ
ครับ
เป็นเชื่อมโยงกันเป็น
ครับ
เหมือนในหนังที่เราเคยดูกัน
เครือข่ายเลย
ใช่
ถูก
นะ
ครับ
ต้องสืบสวนสอบสวน
ว่าตรวจ
ครับ
หาลายนิ้วมือแล้วก็บทบาทหน้าที่ในการเข้าไปพิสูจน์หลักฐานก็คือที่เราจะเห็นเป็นการล้อมกรอบเอา
ครับ
ใช
ไว้โดย
ใช่
ป้าย่สี เหลืองๆเนี่ยนะฮะ
police line
ใช่บุคคลไม่
ครับ
อ๋อ
เกี่ยวข้องห้ามเข้านะจะมีเจ้าหน้าที่เท่านั้น
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นแนวทางในการพัฒนาของศูนย์พิสูจน์หลักฐาน
ครับ
หก นะคะในด้านอื่นๆ
ครับ
มิติอื่นๆ ยังจะมีเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะท่านในการพัฒนาศูนย์
ครับ เนื่องจากศูนย์ของเราเป็น หน่วยงานระดับศูนย์ยังยังไม่เป็นบก.นะครับผมเองก็มีแนวคิดว่าอยากจะพัฒนาให้เท่ากับในในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ อืม
อยากจะเปิดกลุ่มงานทางตรวจทางด้าน ดี เอ็น เอ ตอนนี้เรามีห้องแล้วครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
ดี เอ็น เอ เราใช้เงินประมาณสักสี่สิบล้านได้
โอ้ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ
แล้วก็เวลาเราตรวจลายนิ้วมือตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ละแต่ละตัวอย่างเนี่ยเราต้องใช้เงินประมาณ
อือฮึ
สามพัน บาท
ค่ะ
เช่นสมมติเราเจอเลือดในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยสักสี่ห้าหยดเนี่ยก็ต้องเอาเข้ามาตรวจแล้วก็คูณด้วย
ครับ
สามพัน บาทสมมติว่า
อืม
เราสงสัยว่านี่เป็นเลือดคนร้ายเราไปเอาคนต้องใส่มาสักสิบคนเนี่ยเราสวอปก้านสำลีที่กระพุ้งแก้มผมเคยเห็น
อืม
ค่ะอือฮึ
นะ
ใช่ค่ะ
ตรวจเอามาตรวจเปรียบเทียบว่าเป็นเป็นของใครเป็นดีเอ็นเอของใครเราก็ต้องใช้เงินอีก
อืม
ใช้เงินอีกเยอะเลยแต่ว่าเราเราต้องพัฒนาครับเพราะภาคเหนือตอนล่างเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ อีกหน่อยเนี่ยจะมีเศรษฐกิจอาเซียนเข้ามานะครับแล้วก็
ใช่
พื้นที่ศูนย์พัฒนาหกเนี่ยถ้าดูตามแผนที่แล้วกินพื้นที่เยอะมาก
ใช
อืม
นะครับเวลาผมไปตรวจราชการนี่วิ่งกันร้อยสองร้อยโล
่ ใช
ครับ
นะครับก็แล้วเวลามีคดีอะไรเนี่ยเราต้องวิ่งให้ทัน
่ อืมต้องรวดเร็ว
อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่อยู่พิษณุโลกเนี่ยถ้ามีคดีสำคัญเช่นทางกำแพงเพชรเนี่ยสองสามครั้งเนี่ย วิ่งไปทิ้งก็เกือบไม่ทันแหละแต่แต่ตอนนี้เราเรามีวิธีแก้ไขคือว่าหากมีเหตุขึ้นมาเนี่ยก็ให้มีการป้องกันรักษาสถานที่เกิดเหตุ
อา
นะครับก็จะทำให้วัตถุพยานไม่ถูกทำลาย
อืม
ก็คือพอเกิด
ค่ะ
นะครับ
เหตุปุ๊บก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปคือ
ไปล้อม police line
อื
กรอบเอาไว้
ครับ
ม
ไม่ให้ใครเข้าไปนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่นะคะ
ครับ
ในฐานะที่ท่านดูแลเกี่ยวกับทางด้านนี้อยู่ ให้เกร็ดความรู้กับคุณผู้ชมกันดีกว่านะคะ บางคนว่า
ครับ
เอ๊ะ ทำไมที่เกิดเหตุอะ ฉันอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงเข้าไปดูไม่ได้
ครับ
นิสัยคนไทย
ทำไม
อ๋อ
ด้วยนะฮะพอ
นิสัยคนไทย
ครับ
อ่าพอเจอแล้วต้องเข้าไปดูสักหน่อย
ทำไมฉันต้องมุงไม่ได้ทำทำไมต้องไล่ฉันอ่ะแบบนี้ยังไงคะท่าน
ครับ ครับถูกแล้วฮะที่คุณอ้อมคุณเจตกล่าวนะครับ
ค่ะมี acting ด้วย
จริงๆอย่างเงี้ยผมผมก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะครับก็เวลาเกิดเหตุเนี่ยผมเองต้องต้องเรียนให้ทราบว่าเป็นอาจารย์สอน
ค่ะอือฮึ
วิชาการตรวจสถานที่เกิดเหตุ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมไปสอนเนี่ยทั้งตำรวจและประชาชนเนี่ยผมก็จะบอกว่าวิชาที่สำคัญที่สุดก็คือวิชาการป้องกันรักษาสถานที่เหตุ
อืม
เวลามีเหตุขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่ป้องกันสถานที่เหตุเลยเนี่ยแล้วเราทำผิดตั้งแต่แรกเนี่ยไอ้กระบวนการต่างๆมันจะล้มเป็นโดมิโน
ก็คือเวลาจะค้นหาหลักฐานอย่างอื่นเนี่ยก็จะยากขึ้น
เช่นว่า ใช่
มันเป็น
ใช่แล้วก็
ด้วย
ลูกโซ่คล้องกันหมด
ใช่ครับแล้วแล้ววัตถุพยานก็ไม่ถูกต้องเช่นอาจจะมีคนไปจับแล้ว
ครับ อืม
ถูกไหมฮะหลายๆที่เลยอย่างหลายๆคดีนะครับบางทีเกิดเหตุขึ้นมาปั๊บเนี่ย เออต้องต้องบอกก่อนว่าเมืองไทยมีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือคือมีไทยมุง
ค่ะ ไทยมุงค่ะ
<chuckles> ครับผม
เพราะว่าผมไปอบรมต่างประเทศมาเนี่ยมันจะไม่มีไม่มีญี่ปุ่นมุงไม่มีฝรั่งมุง
อือฮึ ไม่มีใช่ไหมคะ อ๋อ
ครับ
มีแต่ไทยมุงอา
ก็จะมีแต่ไทยมุงนะครับก็เพราะนั้นเนี่ย อย่างว่าเป็นเป็นพื้นฐานนะครับว่า
อือฮึ
อยากจะทราบว่าเกิดอะไรขึ้นมา
อือฮึ
อยากทราบอยากทราบได้แต่อย่าไปไปทำลายหลักฐานนะครับเวลา
ค่ะ อืมไม่ใช่ไปหยิบไปจับมาดูอะไรอย่างงี้
ใช่เวลามีเหตุขึ้นมาเนี่ยก็ขอร้องอย่างนึงว่าตอนนี้ต้องระวังแล้วถ้าอยากจับคนร้ายได้เนี่ยพอมีเหตุปั๊บเนี่ยก็ไม่ใช่เข้าไปถึงก็ไปช่วยเขารื้อค้นทรัพย์สินว่าอะไรมันหายมั่งนะครับหรือว่า
อือฮึ อือฮึ <chuckles> อยากช่วยเจ้าของบ้าน
หรือว่าคนร้ายปีนตรงไหนก็ไปทำท่าปีนอะไรนี้ไม่ถูกต้องวิธีการที่ถูกคือว่าเมื่อเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยถ้าไม่มีคนบาดเจ็บล้มตายอะไรจริงๆนะครับก็ให้อย่าเข้าไปแค่
ค่ะ
อืม
อย่าเข้าไปก็พอแล้ว
ครับ
แล้วมีวัตถุสิ่งของอะไรเช่นมีเก้าอี้มีไม้มีอะไรเนี่ยเอาไปกั้นเอาไว้
ครับ
หรือถ้ามีเชือกฟางก็ได้ครับไม่ต้องยากเลยกั้นไว้ก่อนนะเอากั้นหรือเอารถไปจอดบังไว้ไม่ให้มีมีการเคลื่อนไหว
อืม กั้นไว้ก่อน
อา
แลกเปลี่ยนวัตถุพยานนะครับคือทุกที่ที่คุณเข้าไปเนี่ยผมผมอยากจะเรียนถึงทฤษฎีหนึ่งของวิชาพิสูจน์หลักฐานคือทฤษฎีของโลคาส
อืม อือฮึ
ทุกที่ที่คุณเข้าไปเนี่ยคุณมีการแลกเปลี่ยนวัตถุพยาน เช่นคุณเดินเข้าไปในสวนดอกไม้เนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคุณก็เพิ่มรอยเท้าเข้าไปแล้วและในขณะเดียวกันคุณก็เอาดินกับหญ้าในแปลงแปลงต้นไม้ไปด้วย
ออกไป
อืม
เกิดเกิดการแลกเปลี่ยนวัตถุพยาน
อืม
คือถ้าเกิดเหตุต่างๆแล้วท่านผู้ชมอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้เนี่ยทางที่ดีที่สุดถ้าไม่มีคนที่บาดเจ็บ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
อือฮึ
หรือว่าเอ่อเสียชีวิตเนี่ยก็คือไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่ง
อ่า อ่าไม่ควรเข้าไปเลยนะฮะ
ยังไม่ต้องเก็บของอะไรนะ
ไม่ต้องนะฮ
ยังยังไม่ต้องช่วยเขาตอน
ฮะยัง
ะแจ้ง
นี้
อ่า
ตำรวจก่อน
อืม
ครับ
นะครับตำรวจตำรวจที่ว่าก็คือพนักงานสอบสวนตามสถานีหรือเราเรียกว่าโรงพักเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ขั้นตอนคือจะแจ้งฝ่ายพิสูจน์หลักฐานนะครับพิสูจน์หลักฐานก็จะส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสถานที่เหตุไปเจ้าหน้าที่ตรวจสถานที่เหตุเนี่ยก็จะรีบเดินทางไปสถานที่เหตุให้ท่านนะครับก็ตอนนี้เราก็มีการกำชับนะครับห้านาทีต้องล้อมหมุนนะครับทุกคนต้อง
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ป้องกันสถานที่เหตุใส่ถุงมือถุงมือแต่ก่อนเราก็ใส่ถุงมือผ้ามั่งขาวมั่งเดี๋ยวนี้เราใส่ถุงมือสีฟ้าอาจจะเห็นในในชุดในใน
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ ๆ
ทีวีเป็นถุงมือในไตก็จะไม่เพิ่มลายนิ้วมือเข้าไป
อือฮึ อืม
มีการใส่ถุงคลุมเท้าไม่ให้ไม่ให้ย่ำเข้าไปมีมีรอยเท้านะครับแล้วชุดเราก็เป็นเสื้อกั๊ก
ค่ะ เพิ่มรอย อา
นะครับมีกระเป๋าเยอะๆเลย
มีเสื้อกาวน์คลุม
อืม
เราก็จะใส่พวกอุปกรณ์ไฟฉายตลับเมตรเข็มทิศอะไรพวกนี้อุปกรณ์การเขียนนะครับการเก็บเหมือนตอนนี้เราพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
เหมือนต่างประเทศเลยนะ ใช่พัฒนามากเลย
ครับ
นะครับ
อะอีกหนึ่งเรื่องคุณเจต
ครับ
อีกไม่กี่วันจะถึงวันสงกรานต์
ครับ
มีเหตุเหมือนกัน
ครับ
ยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็ไปตกตามบ้านเรือนต่างๆประชาชนเขาก็เลยไม่เข้าใจค่ะ
ยิงปืนครับ ครับ
ฉันไม่ได้ยิงใครนะคุณตำรวจฉันยิงขึ้นฟ้า
อ่า
ไม่ได้
มัน
ครับ
ตั้งใจจะยิงใครเลย
ผมผิดยังไงคุณตำรวจ
ครับ
ครับ
อา
เนี่ยดีมากเลยครับที่คุณอ้อมพูดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าการยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยตอนผมเป็นเด็กๆเองเนี่ยก็มีรุ่นพี่เขาเวลามีงานเลี้ยงเนี่ยเขายิงขึ้นฟ้า
ค่ะ อือฮึ อืม
ก็เคยไปถามว่าเอ๊ะยิงแล้วมันไปไหนเขาบอกว่าอ๋อมันโดนลมแล้วก็ไปนะครับบางทีผมดูรายการเมกะเคเบิลเนี่ยเขายิงเขาบอกอ่าไปกระแสลมแต่ปรากฏไม่ใช่ครับ
อือฮึ ค่ะ
สมัยก่อนเราก็ไม่รู้พอตอนหลังเรามาเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วเนี่ยเราเรียนวิชาฟิสิกส์เรียนอะไรเรารู้ว่าสสารไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
อือฮึ อืม
พอมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปรับราชการเป็นผู้กำกับอยู่ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ็ดนะครับก่อนหน้าที่ผมจะไปเนี่ยมันมีคดีที่ว่ามีลูกของนายดาบตำรวจท่านหนึ่งไปว่ายน้ำเพื่อจะไปสอบ
ค่ะ อือฮึ
รวมเหล่า
ค่ะ
ก็ข้างๆก็มีงานบวชก็ปรากฏว่าได้ยินเสียงยิงปืนโป้งป้างโป้งป้างเนี่ยปรากฏว่าน้องที่กำลังว่ายน้ำอยู่เนี่ยกระสุนตกถูกศีรษะ
อ๋อ
เสียชีวิตเลย
อืม
แต่ตอนนั้นไม่มีการดำเนินคดีอะไรอีกสักพักมาก็มีคดีเด็กผู้หญิงสามคนขับมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันที่เพชรบุรี
ค่ะ ค่ะ
ก็มีกระสุนตกมาถูกหน้าอกก็ก็เสียชีวิตไปสองคน
อืม
อพอผมไปเป็นผู้กำกับที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ็ดปั๊บก็มีคดีขึ้นมาว่าช่วงปีใหม่เลยวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีการ ยิงปืนขึ้นฟ้าอีกแล้วเพราะว่ามีการฉลองปีใหม่กัน
ฉลอง
ก็ไปถูกน้องมายนะครับเด็กเด็กผู้หญิงนอนระหว่างตากับยาย
ครับ
โอ้โฮอ๋อ
อันนี้หนึ่งหนึ่งในล้านเลยนะครับกระสุนก็
ตรงกลาง อืม
อ๋อ
ตกมาตัดเส้นเลือดหัวใจก็เรียกขั้วหัวใจก็เสียชีวิต
นอนอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับ
อืม
นะครับก็เหตุเกิดประมาณห้าทุ่มของของวันที่หนึ่งนี้ทางตอนนั้นทางผู้บังคับบัญชาที่ภาคเจ็ดก็โทรมาหาผมบอกให้ช่วยไปตรวจทีนะครับผมก็เดินทางไปพอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าอันนี้ก็ต้องพูดย้อนไปนิดนึงผมก็ดูทีวีแล้วพอดูทีวีตอนเช้าปรากฏว่ามีคนเอาไม้เนี่ยไปแยงรูกระสุนหลังคา
อืม ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งอันนั้นเป็นวิธีที่ที่ไม่ถูกต้อง
ผิดเลย
ครับ
ผิดมากๆอย่าอย่าทำนะครับถ้ามีรูกระสุนอะไรมันห้ามทำเด็ดขาดตรงนี้เราจะใช้หลักเขาเรียกว่า projectile ในการที่จะตรวจนะครับผมก็พอเดินไปทางถึงสถานที่เหตุก็ไปทำการ reconstruction ก่อนถามว่าน้องไม้นอนตรงไหนในที่เกิดเหตุแล้วรูกระสุนตรงไหนปรากฏว่ารูกระสุนเนี่ยอยู่เหนือตรงที่น้องไม้นอนพอดี
อืม
แต่ เนื่องจากว่ารูกระสุนเนี่ยถูกไม้ไปแยงเสียสภาพผมก็เลยต้องปีนขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
พอปีนมาข้างบนปรากฏว่ามันมีรอยสนิมที่มันหายไป ทำให้รู้ทิศทาง พอรู้ทิศทาง
อืม
อ๋อ
เสร็จเราก็ทำเชือกจริงๆต่างประเทศใช้เลเซอร์นะแต่เราไม่มีเราก็ใช้เชือกฟาง
ค่ะ
ครับ
อ๋อเลเซอร์กับเชือก
ก็เราก็เราก็ได้เราก็ได้ มุมจากหลังคาไปถึงที่หน้าอกน้องไม้
อืม
นะครับเราก็คำนวณทิศทางว่ากระสุนเนี่ยพอผ่าศพมาเป็นกระสุน ประมาณสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับหรือจุดสี่ห้าเนี่ยเราก็คำนวณทิศทางไปปรากฏว่าไปมาจากหมู่บ้านหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ห่างไปประมาณกิโลสองร้อยเมตรตาม
อ๋อ
ค่ะ
ตามที่เราคำนวณก็ไปเจอเขาก็บอกวันที่หนึ่งเนี่ยมีการยิงปืนขึ้นฟ้าแค่สามรายเขาเขาทานเหล้าดื่มเหล้าแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ยิงเราก็ไปออกหมายหมายค้นพอได้ปืนมาเราก็ตรวจเปรียบเทียบจากกลุ่มงานตรวจอาวุธปืนก็ปรากฏว่าหัวกระสุนมันตรงกันเขาก็รับสารภาพ
ครับ อืม ก็คือเจอคนที่ยิงแบบนี้มีความผิดไหมครับ
ครับ ครับ มีมีความผิดนะครับประมาทนะทำให้บุคคลอื่นเสียชีวิตแล้วก็ยิงปืน
เสียชีวิต
อืม
ในที่สาธารณะ
ยิงปืนขึ้นฟ้านี่ก็มีความผิดเลยนะครับ
นะครับ ครับมีความผิดอยู่แล้วนะครับมาตราสองสี่หกนะครับซึ่งอันเนี้ยทางตอนพอดีตอนนี้ท่านผู้บัญชาการของเราก็คือพลตำรวจโท
อืม
มนูเมฆหมอกเนี่ยท่านกำลังทำเรื่องนี้พอดี
ค่ะ
ว่ากำลังวิจัยอยู่แล้วก็ถ้าเสร็จยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะทำออกมาเป็นแผ่นพับ
ค่ะ ค่ะ
แจกไปทั่วประเทศรณรงค์ไม่ให้มีการยิงปืนขึ้นฟ้าเพราะว่าเดี๋ยวเข้าใกล้สงกรานต์แล้วพอดื่มเหล้าก็จะ
แจกประชาชน จะยิงกันอีกแล้ว
ครับ
คึกคะนองก็ยิง
อืม
เมื่อตอนปีใหม่เห็นทางช่องอื่นๆเนี่ยเขายิงกัน
ค่ะ
เยอะแยะเลยนะครับครับ
ใช่โอ้โหวันนี้ได้ความรู้มากๆนะคะคุณเจตในครั้งต่อไปเราจะสัมภาษณ์ท่านอีกนะคะจะได้เกร็ดความรู้เพิ่มเติมกันอีกค่ะ
ครับ ครับยินดี
ใช่แล้วครับนะฮะนี่คือการพิสูจน์หลักฐานของตำรวจไทยในยุคปัจจุบันนะครับโดย
ครับครับยินดีครับ
ค่ะ
เฉพาะในพื้นที่เก้าจังหวัดภาคเหนือตอนล่างต้องนี่เลยฮะศูนย์พิสูจน์หลักฐานหกนะครับอยู่ที่ตำบลหัวรอของเรานี่เองวันนี้ต้องขอบพระ